วัสดีค่ะ มือนี้น้องอันอันชิมาจิน
กินหยัง
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยว โอ้ยบ่แม่น
ว้าย ผัดมาม่า
บ่แม่น
แฮ่บ่แม่น
ยำมาม่า
ยำมาม่า เฮ้ย
เอ้ยถูกแล้ว
อะไร
เอาถือหรือเปล่า สวัสดีครับผมปุ้ยเจบีชาแนลครับ
เรา
สวัสดีค่ะไซเจบีชาแนลค่ะ
นี่
อันนี้น้องหยังค่ะ
น้องอันอันสิมากิน
ยำมาม่า
ยำมาม่า
เครื่องโคตรแน่น
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ
อร่อย เอาเอากิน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 โซ่พี่น้อง โอ้โห อันนี้มันคือหยังเห็ดหูหนูบ่ เอ้ยเขาเอิ้นเห็ดหยังเห็ดขาว
โอ้โห
อือหือกึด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 เลยพี่น้องเอ้ยแบบ
กุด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  อืม
โอ้ แบบแซ่บ
ทิชชู่อยู่ใส่ละ
เอาก็คือบ่เตรียมพร้อมโอ้ยเนาะ
ลืมข้าว เอ้า พี่น้อง อันนี้ของพ่ออันนั้น อันนี้ของพ่อปุ้ย พ่อปุ้ยก็ไม่ใส่ถาดนี่ นี่ ของน้องอันนั้นถาดนี่ นี่
ยำโคตรเครื่อง แล้วก็มี
มีแนวแก้เผ็ดปะ
ไม่กี่ซ่อนพี่น้องเอ้ยไม่กี่ซ่อนบ้านเฮาเด้อนี่เด้
เออ มาเด้อพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนมากินข้าวด้วยกันครับ
อมามาพี่น้องมา มาพี่น้องเอ้ยมากินข้าว
ผมเป็นข้าวยำมาม่า
มากินยำมาม่านำกันมาเนี่ย
ว้าว
โว้ แมน
แซ่บ
อืมแซ่บก็กิน
มีใครเหมือนบ้าง
อืม
อื ม
ถ่ายวิดีโอ กิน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 
มาเด้อพี่น้องมาเด้ออู้เครื่องหลายครับ
เครื่องแน่นๆเลยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่ตะเกียบแล้วจังน้อยคือสิได้ใส่มือของส่งละ
นั่น
เส้นบ่ได้ตัดบ่ต้องตัดมันสิบ่ได้หู
บ่ต้องตัดเออ อืม
อืม
จัดจาน
อื้อหือ เห็นหูหนู
คำโอโอโตโตเลยครับ
อืมอืม อืม
อืม
ขีบตะเกียบก็เป็นนะพี่น้องพอยังขีบบ่เก่งเลย
มาเด้อพี่น้องแซ่บเหมือนกันโอ้เริ่มเผ็ดตั้งแต่คำที่สองแล้ววะ
ใส่ผักกระเฉดนำ อืม
พริกยี่สิบบาทใส่เบิดเลยนะ
กุ้ง อืม
อืม
มาอีกแล้วครับ
แซ่บ
อืม
เผ็ดอีกแล้ว
ใส่หมูยอด้วยนะคะ
อืมมีหอนหมูยอสิ
มีใครเห็นชัดบ้างคะ
อืม
อืม
นี่
หมาชีโท
ลูกชิ้นปลา
อืม หมูยอแซ่บ
นี่ร้านนี้กินหยังหรอ
อย่า
ตักลูกชิ้นปลากันเด้อ
หมูยอแซ่บ อืมผักเจด
อืม
เริ่มพี่น้องแซ่บพี่น้อง
ใหญ่ๆพี่น้องกินทำใหญ่ๆ
เมนูง่ายๆง่ายๆครับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยว หมูยอมาล่อเลยครับ
อืม
อ่า
หมูยอมายังก่อน
อืม
หมูล่อมาย่อเลยครับหมูย่อใส่สี
หมูยอไม่รอดหรอครับ
อืมบ่แม่นหมูยอมารอดหรอกครับ บ่แม่นหมูรอมาย่อหรอก
อ้าวหมูย่อไอ้นั่นหนูไหมหมูย่อที่หนูกินกับข้าว
หมูฝอยเลย
หมูฝอย
อืม น้ำหมูหยองด้วยลูก
หยองอืม เค็มปะ
อืม
เค็มไหมอ่ะ
อืมจัดจานเนี่ย
นี่ไหม
ถูกแล้วอืม
โคตร
น้องซ่อนพี่น้อง
ป้าลืมพูด
อื ม
ของมาแข่งเลยมันกี่ซอย
ว้าว
โอ้ โอ้ย รู้สึกตัวไหลวงคอคอยมันกี่ซอย
น้องซ่อน
คนกำลังกินเนาะ
อืม
มาพี่น้องมา
มามามา
บ่เบาไรกินเลย
อืม จังหวะนี่สอง
โอ๊ย
แต่ว่าหลายพุ่นพูดนี่เครื่องเลยพี่น้อง
สิว่าอัน
โอ้แซ่บ
ยุคประหยัดมันก็บ่แม่นเนาะมันหนักเครื่องอืมยังบ่ได้กินเลย
โอ้ แซ่บ ยังไม่ได้กินเลย
อืม อืม แซ่บเอง เครื่องแน่นๆเน้นๆ
อืม
ว้าว
อืม
แซ่บ
อืม
แซ่บรู้จ้ะ
แซ่บดูก็ตื่นเบิดทุกคน
กลับบ้านแล้วไปละ กลับบ้านแล้วยังลูก
แล้ว เสร็จตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้ว
เฮ้ย
นี่แหละครับพี่น้องครอบครัวสุขสันต์ครับ น้องอันอัน อันนันหันษาหรือว่าแม่สายบาแซบ สายเจบีเรคคอร์ดชาแนล สายเจบีชาแนลแล้วก็ปุ้ยเจบีชาแนล
ปุ้ยเซเว่นชาแนล
อืม เหรอ ยังไม่ไหนนี่
อืม
ส่วน ปิ้ง
อืมชนบ่
<laughs>
กินเบิดบ่น้อยพี่น้องเอ้ยบ่เบิดดอกเบิ่งช่องอ่ะ เบิดโพด
ขอโทษขอโทษ ใส่
อืม เผ็ดมาแล้ว มือน้องอันมีงานถ่ายยังบ่มืออื่นวันพุธเด้
อ้าวคำโอโตโต
อืม
โอ
ว้า
้
ว โอ้โตโตเลย จ้าจ้าจ้าไม่มันหกนะ เออ แม่
อืม
อืม
ตาใจอีหลีพี่น้อง
ไปแบกเล็กมาเมื่อยๆพี่น้อง ส่งบายหับลูกแล้วกินกินกินเลย
โอ้ยซอย มันบ้านใครวะ
อืม เอาไก่มาห้องกันเดียว
อ้าว อ้าว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ดูหลาย
ไม่ก็ซ่อนแหมคำเนี้ยก็ต้องโฮ
อืม
อ๋ออื
อืม
โฮบอมันมีสติ
ม
เป็นโลเคชั่น เออยังก่อน
แม่
ถูกแล้ว
โลกคนสติมัก
โอ้ยคือเก็บขัดเลยเจ้าใช่ยังไง
ดูดิก็จัดฟ้าเขียว ซีมที่แรกบ่เข้มแหม่
มันบ่ได้ถือทุกโตเนาะ
จะก็เลือกกินตัวที่มันบ่ถือกันนั่นที่
เลือกไอ้ว่าไงจ้ะ เข้มเข้มพี่น้องเสียดาย
อืม
ใส่ซอสทั้งซอสใส่ทั้งรสดีไหม
เบิดเดียว
โอ้ย โหดโหรสตัด คักอือคักแล้ว
อืมโดกใต้มามาหามื้อนึงมื้อเดียวแม่ เจ้าบอกก็จะจะเกี่ยวรถสิออกเกี่ยวรถสิออกจากคิว
ใช่ปะ แม่ให้กับข้าวใช่ปะ อืมแซ่บแห้ง
อ่าสมัยลาเรียนอยู่เมืองนอกจังซี่ละม่วนติ้วติ้วจังซี่ล่ะ
เอ้ยยังไม่ตายอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฮ้อนเผ็ด
ไม่ตายพ่อ ยังไม่ตายเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยตายแล้ว
มื้อนี้แม่เมื่อย กินยังบ่ค่อยปานใดวะ บ่ยังดอกหาก็กินก๋วยเตี๋ยวว่างั้น ก็เลย
เมื่อกี้น้องยังไม่ตายน้องตกใส่ข้าวหนูอ่ะ
เป็นยังไงเนี่ย อืม ไข่เค็มมันเสีย
บังหนูจัง
ต้องเอาน้ำตาลมาตัดจังหน่อย
หืม
แม่ใส่แม่บังหนู
ตาล เอาเลย
โอ้ เจ้านี่กินนี่อยู่อีหยังก่อเฮ็ดหยังก่อ
เห็ดหูหนูขาว
พ่อบอกลูกว่า ไอ้ไอ้
ไอเอสอันยา
ปะการัง
ปะการัง ปะการัง โอ้ เขาเรียกเห็ดเห็ดขาวเห็ดหูหนูขาว
เอาหน่อยไหม
안녕하세요
อืม กินกินอีหยังจะเป็นเส้นอันยองฮาเซโยเลยเหรอ อืม คลิปหน้า เปิดงานมาฮันยองเด้อ
อืม อันยอง
เป็นเออเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า
อืม
อาบิดองฮาเซโย
พี่น้องบ่รู้ว่าได้ตุน
แม่อาบิดองฮาเซโย
ไอ้นั่งดีๆอย่าอิงแม่โว้ย อิงกันสินั่งจังไหนล่ะ
อืม
แซ่บบ่อีพ่อยำกัน
อ๋อ
แซ่บ
ถูก
จะว่ากินหลายผดเครื่องมันหลายเนาะแซ่บเนาะ
แน่นนี่ลีเครื่องแบบแน่นแห้งนะ
เครื่องแน่น ขอบคุณ สุภาพคนที่เข้ามาเมืองเด้อครับเด้อ
ฝากด้านฝากเชียร์ในเด้อพี่น้องเอ้ย
ช่องหยังช่องปุ้ยเจบีชาแนล
ซอยแน่ ซอยด้านซอยเชียร์กันแน่ กราบขอบคุณดีๆค่ะ ผู้ที่ติดตามแล้วก็กราบขอบคุณค่ะ ผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฟ้าวติดตามเด้อค่ะเด้อ
ว่าเราจะบอกเรียกอยู่วันที่สิบหก
อืม
มาแล้วเร็ว
สิบหกนี่ข่อยเชื่อว่าออกเลขอันคือเอาพี่น้อง
ยับปากออกหยังเรียกกัน
ให้ไปทายกันเอาเองเด้อ วันหยัง ที่ใกล้สิเข้ามาแล้วนี่ใกล้สิจอเข้ามาแล้ว
จ้อจ้อ
จอจอ ประมาณเศร้าเอ็ดนี่แหละมั้ง
อืม
อืมคิดเอาเองเด้อพี่น้องว่าวันหยัง เศร้าเอ็ด อืม
นี่ลูกสาวก็เลิกโรงเรียนแล้วมาก็อีกบ้านแล้วเรียบร้อยอีพ่อพาเฮ็ดมื้อนี้ นี่พ่อพาสอน
พอบริสอนสักเทื่อ
ฮะ
พอบริสอนเล่มสอง
เอา เด้อเอาเล่มสองอีพ่อบอกไว้พ่อไปซอยแม่กับข้าวเด้
ก็บ่ต้องบอกไง
แล้วก็มากินข้าวกับพี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่เด้
แซ่บบ่ ทำดีทำดี
เอาตัวน้ำยำได้บ่
ได้สดดังๆ
แม่สอนเองไหม
ไม่ไม่อิ่มมากเลยอะ
แม่สั่งพ่อ
ไม่เป็นอิ่มๆยังไงไม่รู้ เป็นอืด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 
อืดอืดอืด
แหลกแม่พี่น้องกับข้าวแรง กินแล้วแรกเลย
ก็ยังเลย
ไหวเน้นแห้ง เน้นอีหลี
อืม ก็แน่นก็อิ่ม
อาเบสสโนว์บอยชันเนอร์
อืม
อ้าว
เอา อิ่มยัง
เป็ด
สิได้ลาพี่ลาน้องมันเผ็ด แม่ก็เน้นท้องละ ไป
ยังยัง
เดี๋ยวเวลาไปก่อนดีกว่า
ยังน้องไม่ยังหิวเลย
เอาอีกอีกคำหนึ่งไป
เอาอีกคำหนึ่งฮะยังไม่หิว
เดี๋ยวเร็ว
ยังบ่ ยังบ่อิ่มเลย
เออก็จังกิน
อืมจัง
อืม
เบื้องหลังเบื้องหลัง เอ้า
ไป
เดี๋ยวคำหนึ่งคำหนึ่ง
เออ เอาเอาเหงื่อเช็ดตาซะเนาะ กินดีๆกินดีๆคนเบิ่งหลายอยู่ลูก เอามันสิเข่าคอ
เอาดีๆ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 
แท่งตาย แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยใส่กะแค่นี้ก่อนเด้อเอาพี่ปุ้ยล่ะช่องเจ้าของอ่ะ
เอ้าคลิปนี้ จากพี่และน้องบอลอย่าลืมนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปกดมึงไงล่ะเนี่ยช่อง ปุ้ยเจบีชาแนลครับ
ค่ะ
ก็จะบ่ลืมพระคุณล่ะเจ้ากว่าเงินนั่นสิใส่เบิด
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
เอ้าจากพี่จากน้องไปก่อนสวัสดีครับ
อื
พี่อัน
ม
ไปก่อนเด้อเพชรโอ้ไปแล้วไปแล้ว
โอ้